Reaction เหตุโกลาหลสุดรั่ว EP 9 ขอร้องเลยคุกกี้รส black ขอให้สวยเหมือนภาคทาวเวอร์
あらあら。
ปึ๊บ ว้าว คุกกี้อะโวคาโดไหนดูซิ คุกกี้รสแพนเค้กฮะ แพนเค้กของจริง คุกกี้รสหัวหอม ป้าบ ไม่ร้องนะโอเอโอเอ คุกกี้รสนักแปรธาตุฮะ เดี๋ยวดูสิ เย้ยนอนตัวเปื่อยเชียว น้องหมาฝรั่งฮะ ดูครัน ไปอยู่กับคุกกี้เห็ดเลย คุกกี้เจ้าหญิงฮะ ร่างนี้เท่อยู่นะนี่ คุกกี้ devil ฮะ ดูกัน โอ้ย น่ากลัวอยู่นะเนี่ย อุ้ย น่ากลัวขนาดนี้ อย่าบอกให้อย่ากลัวเลยเถอะ ไหนคุกกี้รสอัศวิน อะไรวะเนี่ย คุกกี้รสคัสตาร์ดรุ่นที่3ดูสิ เอ้ย สมัยอ้าย
นี่คือจอมยุทธเด้แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ้ย
คุกกี้พี่ซันนี่หลิว สงสัยโดนคำสาปคุกกี้รสเชอรี่ให้ดูดิ จะแกงเปล่า ว้าว หนูน้อยหมวกแดง น่ารัก ดีหน่อยไม่แกงเหมือนภาคทาวเวอร์ ไหนคุกกี้รสแครอทดูสิ มองไงเหรอ โห